สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเปลี่ยนไซส์หมึกปากกาของปากกา Parker Jotter นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Stainless ซี ที เป็น อาร์ บี เป็นหมึกซึมนะครับ คือ rollerball นะครับ อาร์ บี ตัวนี้เป็นด้ามที่สวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะให้ดูขนาดไซส์ก่อนนะครับ ว้าว แล้วที่สำคัญนะครับ ตัวนี้นี่ผมจะให้ดูอะไร นี่ Made in France นะครับ เห็นไหมครับ ผลิตที่ฝรั่งเศสเลยนะครับ แล้วเป็นรุ่นปากกา อาร์ บี หมึกคือจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมให้ดู นี่คือหมึกตัวเล็กกับตัวใหญ่สามารถใช้กันได้หมดนะครับ ตัวนี้เป็นหมึก ballpen ของ Parker นี่จะดีนะครับ คือหมายความว่า Parker มีหมึกอยู่มาตรฐานรุ่นเดียว สอง รุ่นเนี่ยครับ สามารถใช้กันได้ทุกตัวเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่น วี ไอ พี รุ่นใหญ่ๆนะครับ ขนาดตัวนี้คือ สิบจุดห้า มิลนะครับ แล้วก็ความยาวอยู่ที่ตัวนี้อยู่ที่ สิบสองจุดหก เซนนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ ดูอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สิบจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ก็คือประมาณเซนจุดห้านะครับ แล้วก็ดูที่น้ำหนักกันนะครับ เดี๋ยวผมจะยกน้ำหนัก ตัวนี้ด้ามนี้สวยนะครับ เหมาะสำหรับเป็นท่านผู้ใหญ่ใช้นะครับ แล้วก็เป็นข้าราชการชั้นสูงใช้เลย เพราะว่าเหน็บกับอกกระเป๋าเสื้อกระเป๋าข้าราชการตัวนี้ไม่ไม่ยื่นขึ้นมาข้างบนนะครับ สามารถใช้ได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอวางนิดนึงนะครับ อ่า นี่น้ำหนักอยู่ที่ สิบแปด ครับ ไม่ใหญ่ไม่เบาไม่เล็กไปนะครับ กำลังดีครับ ถ้าถามผมผมถือว่าเบามากเลย <laughs> เบาเพราะว่าอะไรผมใช้ดูข้างในตัวถังนะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสล้วนเลยนะครับ เห็นไหมครับ สแตนเลสล้วนเลย แล้วข้างในปากกาเนี่ย ตรงนี้เป็นด้ามพลาสติกนิดนึงนะครับ แล้วตรงนี้เป็นหัวจับดูดีมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ไส้สแตนเลสทั้งวงเลยนะครับ นี่ครับ นี่ขอบคอนี่คือสแตนเลสหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยเบาแล้วก็ทน มีความทนทานสูง เหมาะสำหรับออกภาคสนามอะไรต่างๆ ใช้งานเคมีงานทหาร ส่วนลูกค้าท่านนี้เป็นงานท่านทหารนะครับ ทหารใหญ่นะครับ เราก็จะให้ดูนะครับ วิธีหมึกของ Parker จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นปากกา Parker รุ่น อาร์ บี นะครับ อ่า นี่ไซส์ M ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ Made in France นะครับ อ่า ผมจะให้ดูนิดนึงนะครับว่า หมึกลูกลื่นกับหมึก หมึกซึมแตกต่างกันที่ไหนนะครับ ตัวนี้คือหมึกลูกลื่นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมอันนี้ดีกว่า นี่สวยกว่า ชัดเจนกว่า อันนี้คือหมึกลูกลื่นนะครับ หมึกลูกลื่นจะมีอยู่สองแบบนะครับ จะมีลูกลื่นธรรมดาแล้วก็หมึกเจลนะครับ ส่วนขนาดเนี่ยของลูกลื่นก็มีไซส์ F อันหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นไซส์ M อันหนึ่งเห็นไหมครับ นี่ไซส์ M อันหนึ่ง นี่คือสีดำ นี่คือสีน้ำเงินนะ นี่คือหมึกเจลสีน้ำเงิน ส่วน rollerball ตัวเนี้ยก็จะมีสองสีเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงนะครับ นี่ผมถอดหัวนิดนึงนะ ขออนุญาตนะครับ ตัวนี้ผมจบแล้วนะ เพราะว่าเราไม่ใช้หัวตัวนี้นะครับ เราใช้เป็นหมึกซึมนะครับ ตัวหมึกซึมของ Parker ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะให้ดูที่หมึกสีน้ำเงิน ตัวนี้สีดำนะครับ แล้วก็ขนาดตัวนี้เป็น M ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ผลิตที่ Made in France นะครับ ตัวนี้เป็น M เป็น F ศูนย์จุดห้า นะครับ Made in France ทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเขียนให้ดูครับว่าแตกต่างยังไงครับ ผมไม่ได้ยังไม่ใส่ตัวนี้นะ เขียนเลยดีกว่านะ จะได้เห็นชัดเจนนะครับว่าวิธีการเขียนนะครับ ตัวตึกตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้คือ F ศูนย์จุดหก นะครับ ส่วนตัวนี้คือ M ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ อ่า นี่ M ศูนย์จุดเจ็ด มิล นี่คือความแตกต่างระหว่างของหมึกปากกาครับ อันล่างคือตัว M นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด อันบนคือตัว F ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถเลือกใช้หมึกกันได้นะครับ ลูกค้าท่านนี้ท่านเปลี่ยนเป็นหมึกสีน้ำเงินนะครับ คือเป็นหมึกด้านนี้นะครับ วิธีการใส่งานก็คือใส่ลงหัว ข้อดีของหมึก อาร์ บี นะครับ จะไม่มีสปริงนะครับ เพราะว่าหมึก ตัวสปริงเนี่ย เวลาท่านใส่ผิดท่านใส่เสียสปริงเสียปากกาเสียเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละเวลาค่าสปริงค่ามาตรฐานมันนะ มันจะบิดเบี้ยนเวลาเราดึงสปริงปุ๊บก็เสียเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสปริงมันผิดรูปครับ ค่า เค มันผิดอะนะ เพราะฉะนั้นแล้วหมึกที่ปากกาที่ทนทานที่สุดก็คือ หมึก rollerball นะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรเลยครับ คือ มีปากกาแล้วก็ปลอกสวมเข้าไปแล้วก็เขียนได้เลยนะครับ นี่ เขียนได้เลยครับ เพราะไม่มีสปริงครับ ถ้าว่าความทนทานนี้สูงมากเลยนะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องปากกา parker เรื่องอะไร ปากกาทุกยี่ห้อ ปากกา parker ปากกาเชฟเฟอร์ ปากกาคอส ปากกามองบาง ปากกาอะไร สามารถโพสที่ใต้กระทู้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ สวัสดีครับ